สวัสดีจ้า สวัสดีครับ มาล่ำล่า ล่าตีสวัสดิ์กัน กับแมวแม่ลูกอ่อนซี่ ลูกหนูกำลังน่าฮักเลยค่ะ สัญญาไว้ว่าสิมาร้องเพลงให้ซี่ฟัง <laughs> อ๋อ แม่ซี่ เบิ่งกันยาวๆค่ะ เบิ่งกันยาวๆ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกโนดเมื่อย โอ้ย ลูกกำลังยัวเยียเลย กำลังเป็นตาฮักเลยบ่รู้ว่าสิซื้อหยัง ตั้งชื่อกันมาได้เด้อค่ะ ตั้งชื่อกันมาได้เด้อ ขาวดำสามตัว ส้มสองตัว ผู้ ผู้สี่ตัวเมียตัวหนึ่ง เมียตัวขาว ขาวดำ ขาวดำ ขาวดำตัวหนึ่ง เฮ้ย เธอเคยสัญญาว่าไม่มีวันแยกกันไป คำพูดนั้นรู้ไหมทำฉันละลายทุกที คิดว่าสองเราคงรักกันดี ดูเธอช่างแสนดี แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง ร้องได้แต่เพลงนี้เหรอ <laughs> ว่าสิมาร้องให้แมวฟังเออ เล่นกับแมวร้องกับแมว ไลฟ์สดกับแมวก็ได้เด้อ ถ้าบ่ขี้คร้านตรงเนี้ย อยู่กับแมวหมดมื้อเลย ไลฟ์สดกับแมวได้หมดมื้อเลยเด้อถ้าเฮ็ด เฮ็ดได้ ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกลากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับ เอ้ยลูกหนูไปไหนค่ะ กำลังยัวเยียเลยค่ะยัวเยีย แม่ซี่แม่ลูกโอน วัยรุ่น นี่ ยังเด็กน้อยอยู่เลยหนูมีลูกแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นมีลูกไอ้เหี้ย แต่ลูกหนูน่าฮักเลยค่ะยัวเยียยัวเยียเลย ยิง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 ไหน น่าฮักบ่คะน่าฮักบ่คะ น่าฮักบ่ครับน่าฮักบ่ครับ เอ้ยโนดคือถ่ายโดนเถอะวะ เห็นบนนี้เขาหายนมลูกวะเนี่ย ถ่ายอิหยังกันนักกันหนาเนี่ยโอ้ยนะ ลูกโตน่าฮักเนาะกับลูกโตน่าฮักเด้อมึงเด้อมึงเด้อ กินนมกำลังเป็นน่าฮักกำลังน่าฮักตะเปาะตะแปะอยู่กำลังคืบกำลังคาน ลูกโตน่าฮักเนาะซี่ ซี่ง่วงนอนแล้วค่ะนอนแล้วค่ะ ขอนอนกันนะคะ ลูกกินนมไปก่อนนะคะ ล่าจากค่ะโอ้ ล่าแล้วมื้อนี้บ่แม่นล่าจาก <laughs> ราตรีสวัสดิ์ค่ะราตรีสวัสดิ์ฝันดีกันทุกๆคนค่ะผม ไลฟ์สดทุกมื้อครับสิบหก สิบหกนาฬิกาฮอดสิบแปดนาฬิกาครับผม ผู้ใดสนใจก็เชิญครับ ช่องอีพีระดาครับผม สนใจเชิญไลฟ์สด ทุกวัน สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาครับผม เอ้ยนด ลูกเราน่ารักไหมนด เอ้ยลูกมันก็น่ารักจริงๆแหละดูสิโอ้โหย หน้าฟัดหน้าเหวี่ยงมากเลย ใช่ไหมพี่น้องพี่น้องใช่ไหมทุกคน ที่เข้ามารับชมช่องนี้ แมวเป็นยังไงบ้างเจ๊ะ แนะนำติชมเลยค่ะ ฮักแมวกันบ่คะฮักแมวกันบ่ครับ ติชมนะครับ เป็นได้แมวน้อยตั้งชื่อให้ได้เด้อครับ เด้อ เพิ่งดูกำลังหน้าฮักอยู่อย่าเลย ทางนี้ก็เพิ่งว่าแมวหน้าฮักแล้วหน้าฮักแล้วแมวเป็นตาเล่นได้เนี่ย กำลังหน้ากอดหน้าฟัดหน้าหม่ำเลย หน้าหม่ำหน้ากอดเลยว่ามันหม่ำใส่หมอเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้ไปหมกหม้อเด้อแมว โอ้ย เบิ่งกันค่ะ เบิ่งยาวๆจักหน่อย อีกจักหน่อยก่อน แมวกำลังหน้าฮัก ถ่ายเพิ่นกันแมซี่เพิ่นใจดีค่ะ ใจดีเพิ่นว่าดอกเพิ่นชอบ ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกลากัน ฉันก็ทำได้เพียงยอมรับ มองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอ ยืนข้างกันในคืนที่หวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหม รักฉันและเธอเว้ยไปแล้วไปแล้วไหลแล้วบ่ได้เสียงอะ <laughs> อุ้ยลำลากันด้วยแมวที่น่ารักค่ะ ไผชอบไผมากก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะราตรีสวัสดิ์ทุกคน ไปแล้วแมวนอน